สวัสดีครับหำตรง Channel นะครับมื้อนี้โอ้ฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่อากาศครึมๆแหล่ๆโอ้พูดนะ ฝนฟ้าอากาศว่าดีแต่พี่น้องเนาะโอ้ยเดี๋ยวตัวน้ำท่วมทางเชียงใหม่เชียงรายพุ่นเนาะ โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเอ้ยก็อยากไปซอยอยู่นะแต่หายาก เอา เข้าเรื่องครับพี่น้องมื้อนี้มีแม่สาวฟันน้ำนมในร่างยักษ์มานำเสนอพี่น้องครับผม ความสูงเพิ่นนะครับสูง144บวกนะครับเกิดจากแม่152นะครับผมเนี่ย ตอนนี้ฟันน้ำนมความสูง144บวกนี่โอ้ยอนาคตไก่พี่น้องเอ้ยเป็นลูกสาวของเก้าเจริญนะครับเบิ้งผมจะซูมเบิ้ง กระโหลกกระบาลเพิ่นวงเขาเพิ่นกระดานบักใหญ่นะครับกระดานบักเขาบักใหญ่เลย เพิ่นนะ เบิ้งกำไรครบสี่ข้างนะครับว่าท่านสื่อมีกำไรเด้อพี่น้องเอ้ย นะครับ เอาลองยางพี่น้องเบิ้งครับ เอากันสดๆนี่นะพี่น้องเอ้ยมืดก็เอาตามมืดนี่แล้วเนาะ ฝนฟ้าว่าเป็นใจได้ให้ คุณนะเบิ้งลำยาวนะครับ คุณไทยเพิ่น ยังสูงอีกสูงก็ข้างหน้าอีกหลายนะครับ เนี่ย ไปต่อได้อีกนะครับความสูงเพิ่น อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจนนะครับดูแข้งดูขาใหญ่พี่น้องเอ้ย คุณนะเบื้องทาเพิ่นยืนเพิ่นเชิด ใหญ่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  เหมาะสำหรับทำแม่บอกแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ คุณนะ ใหญ่ครับ เอามาฟังราคามาพี่น้องแล้ว ราคาผมเปิดไป135,000นะพี่น้องเด้อ135,000นะครับสำหรับพันธุกรรมที่ชัดเจนนะครับเกิดจากแม่152นะครับเนาะเป็นลูกตัวนี้เป็นลูกสาวของเก้าเจริญนะครับเนาะ เนี่ย อ่ะ เบอร์โทร 0885374557 นะครับอยู่บ้านสว่างตำบลห้วยเตยอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะครับ 135,000 นะครับสุดท้ายนี่ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระแรงเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะโอเคครับสวัสดีครับผม